กำลังเก็บผลผลิตขึ้นรถเนาะนี่จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้มาอยู่กับสวนยอดสนเนาะมื้อนี้เฮาก็เก็บพริกยอดสนได้ร้อยกิโลเนาะ กะบ่แม่นว่าได้ร้อยกิโลดอกนะจ๊ะแต่ เขาสั่งมามื้อละร้อยกิโลนะจ๊ะนี่ อยู่แถวบริเวณนี้เลยเนาะจ๊ะสำหรับไอ้พริก ยอดสนตากแห้งเฮาเฮาแบ่งขายเขียวพร้อมนะจ๊ะสำหรับ ยอดสนเนาะ แห้งเฮาก็ตาก เนาะสีแดงเฮาตากแห้งแต่ว่า เฮาเขียวเฮาแบ่งขายมื้อละร้อยพอได้ไอ้เป็นค่าใช้จ่ายจ้างคนงานนะจ๊ะสำหรับพริกสดเนาะอันนี้เก็บพร้อมขายนำนะจ๊ะ จากก้อนก้อนหน้าที่เราจะมาเก็บยอดสนเฮาก็เก็บพริกอันนี้ก่อนเนาะอันนี้จะเป็นพริกฮอตลูกผสมเนาะปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนาพุ่นเนาะ ก็รายได้จากหมองนี้ก็คือได้ทุนได้กำไรไปแล้วเนาะจ้ะนี่ อันนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนาเนาะเฮาก็เริ่มชิมแล้วเนาะจ้ะนี่แต่ก็ยังเป็นหน่วยอยู่เด้เนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นหน่วยเนาะอันนี้เราก็จะเก็บทุกสามวันเนาะจ้ะ ทุกสามวันเราก็จะเล่มไปขายแต่เริ่มว่ามันมีโรคทั้งทั้งไรเนาะเพลี้ยไฟไรแดง เนาะไร ไรแดงกำมะหยี่เต็มอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าเฮาเนี่ยบายนิดนึงก็เหนียวเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาจะทิ้งจะโละแล้วเนาะจ้ะนี่อันนี้คือให้แค่น้ำเนาะบ่บ่ได้ให้ปุ๋ยบ่ได้ให้ฮอร์โมนแต่กะ เบิ่งไกลก็ยัง พอมีให้เล่มอยู่เนาะจ้ะอันนี้เฮาเล่มไปมื้อสามมื้อก่อนเนาะ มันก็เริ่มจะแดงอีกแล้วค่อยมาเล่มใหม่เนาะจ้ะนี่หน่วยเขียวก็ ยังพออยู่อยู่เนาะจ้ะสำหรับฮอตเนาะนี่สังเกตค่อยไปไกลมันจะเริ่มตายแล้วเนาะ เริ่มไอ้แมลงเยอะเนาะ นี่ อันนี้คือฮอต กะมองนี้ก็เตรียมโละแล้วเพราะว่าอายุมันหลายแล้วเนาะตั้งแต่พุ่นแหละมิถุนาเนาะ แต่ก็อัน ที่เฮาขายอยู่ทุกมื้อนี้ก็คือไอ้ กะเลี่ยงมองนั้นเนาะอันนี้จะเป็น พริกที่เฮาตากแห้งไปแล้วประมาณสามสิบโลเนาะอันนี้เฮาตากไหมเนาะจ้ะที่แรกเฮาตากใส่พลาสติกมองนี้เนาะ ตากใส่พลาสติกแล้ว มันแห้งเร็วเนาะสีมันอาจจะซีดไปหน่อยเฮาก็เลยบ่อัน ตากเนาะนี่เดี๋ยวมาอัปเดตว่ารายได้เฮา ที่เฮาขายจนจะฮอดรอบปีเนาะช่วงนี้ก็อยู่ยอดสนเนาะจ้ะพริกขาวข้างบนนั่นก็ ก็มีแค่แค่แม่ค้าไอ้คลองถมเนาะแม่ค้าไปตลาดแรงเพิ่น มาเล่มอยู่เรื่อยเนาะ มองนี้เนาะมากงามก็ยังบ่เป็นเนาะอันนี้คือจะเป็นรายได้ชุดต่อไปเนาะจ้ะที่ยังบ่ทันได้เก็บจักครั้งเนาะแต่ส่วนที่เฮาเก็บคือมองพุ่นเนาะ สำหรับมองนี้ก็สี่ถุงเนาะสำหรับ ไอ้พริกเขียว นี่ มองนี้เลยเนาะจ้ะสำหรับอัน เขียวเฮาก็ได้แล้วอัน สำหรับพริกเขียวเนาะเฮาเก็บขายมื้อละร้อยโลพอนะจ๊ะสำหรับเขียวยอดสนเนาะนี่ จะประมาณนี้เนาะ พริกเขียวยอดสนจะหน่วยยาวๆแบบนี้เนาะ เก็บมื้อละร้อยโลนะจ๊ะสำหรับเขียวเนาะที่เหลือเฮาค่อยให้เขาอันเก็บแดงแต่ว่าเมื่อกี้นี้เฮา มาจ่ายเงินคนงานเมื่อแล้วเนาะกะ มื้อละร้อยโลกะค่าจ้างเพิ่น ค่าจ้างเก็บหน่วยเขียวกิโลละแปดบาทจ้ะ กะ ได้ไปคนละ ผู้ละร้อยสองร้อยนะจ๊ะ ก็บ่ค้ำเนาะนี่ แต่ว่าพริกไอ้ที่มันแดงๆแล้วเราก็ยังบ่ได้เก็บเนาะจ้ะนี่ ก็ถือว่ายังดกอยู่แต่ว่าเราเก็บเขียว แดงก็สิเก็บคือกันเนาะจ้ะนี่ เผลอคราวเดียวเนาะแดงแล้ว หน่วยเขียวก็มีหน่วยแดงก็มีเนาะจ้ะนี่ สำหรับหน่วยแดงก็ พอเก็บคือกันเนาะแต่ว่าเราแบ่งครึ่งหนึ่งแถวนี้เนาะจ้ะ เราจะแบ่งครึ่งหนึ่งแถวนี้อัน เก็บเขียวจักครึ่งหนึ่งเนาะมันหลายเนาะจ้ะเพราะว่าเนื้อที่เราประมาณ สามไร่กว่าเนาะเราปลูกอยู่หม้องนี้ สามไร่กว่าก็เลยแบ่งขาย มื้อละร้อยเป็นเงินทุนหรือว่าเงินหมุนนะจ๊ะนี่ สำหรับหม้องนี้เนาะ เบิ่งพริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งแต่ว่าได้ตากแห้งเนาะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์อันคนเก็บมะเขือได้จักโลแล้วมื้อนี้
โอ้ บ่ทันได้สั่งเนาะ
บ่ทันได้สางแต่ทราบก็โลนี่แหละติ
อืม
<laughs> เมื่อวานนี้มืออาชีพเขาเจ้าได้หกสิบโลได้โกได้ตั้งหกสิบบ่วานนี้ มื้อนี้เหรอเคิงยังบ่เคิง
มื้อวานนี้หกสิบมื้อนี้ฮะ มวยมวยวัดมื้อนี้
โอ้
มื้อนี้มวยวัดบ่
คือสิซ้อมหึงแท้วะ คือสิซ้อมเป็นมือจังสิได้ <laughs> เก็บพริกเขียวซะก็เก็บพริกแดงหมดเลยนี่ เออ มันมันหอนจนค่ำเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าเพิ่นได้หอนแล้วก็ปีน
เริ่มฮ้อนแล้วได้มัน
อืม
เด้อว่ะ
<laughs>
สู่เฮ็ดนำบ่เป็น
เออ นี่ มื้อนี้ก็จ้างคนได้จักคนมื้อนี้ค่ะ สำหรับไอ้ สำหรับอันพริกยอดสวนเฮาเนาะอันเฮาก็เก็บเพื่อว่าจะเป็น เงินหมุนเนาะจ้ะสำหรับไอ้ มื้อละร้อยโลเฮาก็เอาไว้ใช้กับเอาไว้จ้างคนงานเนาะส่วนนี้ส่วนพริกแห้งก็ เอาไว้เป็นเงินก้อนเนาะจ้ะสำหรับไอ้พริกเนาะนี่ มื้อนี้กำลังสิไปส่งพริก วันนี้จะเป็นพริกเขียวยอดสนเนาะจ้ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้า มื้อนี้เราเอาร้อยโลพอ เฮ้ยฮ้อนค้ำพอดี มองนี้เนาะมากงามก็ยังบ่เป็นเนาะอันนี้คือจะเป็นรายได้ชุดต่อไปเนาะจ้ะที่ยังบ่ทันได้เก็บจักครั้งเนาะแต่ส่วนที่เราเก็บคือมองพุ่นเนาะ เบิ่งว่าสิบถุงจนว่ามัดบ่ได้เนาะ จนว่ามัดบ่ได้ สิบโล ฮึ ว่าว่าแม่นหยัง โอ้ย นี่เนาะจ้ะ กำลังเก็บ กำลังเก็บผลผลิตขึ้นรถเนาะนี่ ได้ครบแล้วร้อยโล ร้อยโลวันละร้อยโลพอได้เป็น ค่าใช้จ่ายค่าจ้างคนเก็บพอได้เป็นเงินใช้ คันบักเผ็ดแดงจั่งเป็นเงินเก็บ <laughs> ว่าเราได้เก็บบ่เผ็ดแดง ไปส่งพริกเนาะจ้ะมื้อนี้แล้วแต่เว้นเนาะนี่ร้อยโลมื้อนี้มีคนมาเก็บหลายก็เลยฮอดร้อยโลไวส่งพริกเนาะจ้ะเบิ่งบรรยากาศสวนพริกเพิ่นเนาะข้างๆเพิ่นก็เปิดโซลาร์เซลล์ทิ้งไว้แม่นเพิ่นมีน้ำหลายเนาะจ้ะนี่บริเวณอันแถวนี้เขาเจ้าเจาะอันโซลาร์เซลล์เนาะปล่อยน้ำทิ้งไว้พอดีให้บรรยากาศเย็นๆเนาะจ้ะนี่บริเวณหม้องปลูกพริกเฮาดอกขาวๆเต็มๆดกๆเนาะนี่บ่ได้ให้เว้าว่ามันดกส่ำใดเนาะจ้ะสำหรับพริกเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆเนาะเบิ่งดอกมันถ้าว่ามันจับเบิดนี่หน่วยแต่ว่าฝุ่นปุ๋ยบ่อยากพอปานใดเนาะจ้ะนี่สังเกตว่าผลึกว่าหน่วยคู่ของอะสะโลดเนาะทุกหลองอะสะเลยเนาะจ้ะนี่สังเกตว่ามีแต่ดอกกับหมากมีแต่ดอกกับหมากนะจ๊ะบ่ได้ว่าแต่หม้องนี้หม้องนี้คือกันนี่เบิ่งพริกเบิ่งหน่วยพริกหน่วยน้อยเป็นเสี้ยนเป็นเสี้ยนอยู่เนาะจ้ะเบิ่งสังเกตว่าพริกผลึกผล้ำเนาะอันนี้คือพริกยอดสนพริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะจ้ะสะออนแต่ว่ามันดกเนาะแต่ว่าหน่วยมันบ่ค่อยใหญ่เนาะจ้ะสำหรับพริกยอดสนถ้าพริกมันหน่วยใหญ่คือฮอตนี่ฮู้ทางได้เงินเนาะอันนี้ก็ดกคือกันได้เงินคือกันเนาะจ้ะแต่ว่าเห็นมันหน่วยน้อยแล้วคร้านเก็บเนาะเบิ่งไกลๆว่าหน่วยน้อยส่ำใดเนาะนี่เป็นหวีเป็นหวีอยู่แต่ว่าเห็นบ่ค่อยชัดดอกเพราะว่ามันเป็นหน่วยสีเขียวเนาะเบิ่งเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งระยะสายตาต่ำๆเนาะเบิ่งจากข้างในหน่วยมะเขือทั้งหมดเนาะจ้ะก็จักสิเบิ่งไม่ได้เบิ่งด้วยตาเปล่าจั่งสิชัดเนาะนี่เก็บลงไปเนาะจ้ะบัดมันเป็นหน่วยแต่ว่าการลงทุนก็บ่ใช่ย่อยเนาะเบิดปุ๋ยหลายคือกันเนาะเบิ่งข้างบนก็กำลังงามคือกันเนาะจ้ะเดี๋ยวเราสิให้เบิ่งอันบรรยากาศแถวสวนพริกเฮาเนาะจ้ะป่าพริกเนาะอันนี้คือป่าพริกเฮาเนาะจ้ะแต่ว่ามองแดงๆจุดโฟกัสแดงๆนี่เนาะอันนี้คือต้นดอกจานเนาะแต่ว่ามันไกลเฮาซูมบ่ค่อยเห็นชัดปานใดเนาะจ้ะนี่ถ้าซูมเต็มที่ก็สิส่ำนี้เนาะบ่ได้ว่าแต่มีแต่ต้นนี้เนาะแถวเฮือนเขาเจ้านี่ก็มีอีกต้นหนึ่งเนาะจ้ะนี่แต่ว่าหม้องนี้เห็นบ่ชัดเนาะแล้วก็มีอีกตรงนี้ตอนเฮือนหลังนี้หม้องนี้ก็มีอีกเนาะสำหรับต้นดอกจานเนาะจ้ะนอกจากต้นดอกจานแล้วก็ยังมีอันนี้เนาะจ้ะต้นอันกล้วยไม้เนาะกล้วยไม้ก็อยู่ปลายไม้อยู่สูงสูงเนาะเห็นบ่ชัดเนาะจ้ะนี่คือต้นกล้วยไม้ดอกไม้ป่าเนาะจ้ะ กลับบ้านเนาะจ้ะฮอดเวลากลับบ้านแล้ว สวนพริกยอดสวน มื้อนี้ ได้ร้อยโลตะเวนเนาะก็เลย กลับบ้านตะเวนเนาะ นี่เนาะอันนี้ก็เหลือ เหลือเหลือถุงนึงอัน เอาไว้ส่งมื้ออื่นเนาะจ้ะมื้อนี้ได้ครบแล้วร้อยโล จะเดินทางกลับบ้านแล้ว นี่เนาะ ทางบ้านเฮาก็สิประมาณนี้เนาะ ทางบ้าน สไตล์คนสวนก็สิประมาณนี้เนาะ ส่วนตัวเฮือนไผเฮือนมัน